สวัสดีครับพี่น้องปองไปไอ้ายสายยิงกาวทักทายสบายดีพี่น้องไปทางฝั่งซ้ายสปปลาวพี่น้องทางโซนยุโรปออสเตรเลียอเมริกานิวซีแลนด์ฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์สวิตเซอร์แลนด์สวีเดนเฮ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 น มื้อนี้ก็ไม่ได้มีเพื่อหลายๆดอกพี่น้องมื้อนี้วันที่หกมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นวันคล้ายวันเกิดของลูกชายตาดุยหลังจากเมื่อวานนี้เราไปขอพรปู่ศรีสัตตนาคาอยู่เมืองนครพนมมื้อนี้เราก็ขอพรปู่อยู่เฮือนเฮา ก็ตื่นเช้ามากะ โอ้ท้องฟ้าก็เป็นใจเด้พี่น้องคล้ายๆว่าปู่เพิ่นรับทราบรับรู้ในพรที่เราขอ เมื่อวานนี้ลงมาฮอดก็ฝนตกเลยเดะตอนกลางคืนก็ทั้งลมทั้งฝนพายุเฮา ก็มีได้มีเพิ่นหลายๆมื้อนี้เนี่ยตาดุยมาเฮือพรลุชายในวันคล้ายวันเกิดเด้อพี่น้องเด้อสาธุเด้อบัดลาเอ้ยเจ้าบ่คือรูปหล่อคือพ่อแท้เนาะตอนยังน้อยเจ้า <laughs> บ่โปก <laughs> ใหญ่มาบัดรูปหล่อ คือพ่อนี่แหละเออเนาะบัดลา สาธุเด้อมหามเอ้ยมื้อนี้ก็วันเกิดพ่อก็มีมีเพิ่นหลาย วันคล้ายวันเกิดโตก็พ่อก็ขออวยพรให้โตอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง คิดเงินได้มือกำคิดคำได้มือกอบ นึกคิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเด้อบัดลาเอ้ยอยู่ดีมีแรงเด้อหำเอ้ย ก็รวมทั้งเอ้ยอ้ายชายหญิงที่เฮามาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้อยู่ดีมีแรงคู่ผู้คู่คนเด้อครับเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรง คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองเมิดคู่คนล่ะครับที่เฮามาเบิ่งคลิปตาดุยมื้อนี้คลิปตาดุยอวยพรวันเกิดเธอลูกชาย ก็ขอให้พรนั้นไปฮอดเอ้ยอ้ายชายหญิงคู่คนขอให้ปู่พญานาคปู่ศรีสัตตนาคาปู่นินนินนาคา จงปกปักรักษา คู่คน เพื่ออยู่ดีมีแรง หาเงินได้มันๆนะครับผม อันนี้ก็ต่อไปก็ ตาดุยก็สิ เอาคลิปที่ลูกเพิ่นถ่ายมาให้เบิ่งตอนเพิ่นเรียนเนาะครับแล้วก็ไปเที่ยวไปเผอเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
Are you guys all gonna try the liver? No.
Yes.
So that's probably
เงอเพื่อละคิดเพื่อละฝันนะว่าบักโหโปกมันละได้ไปเรียนฮอดเมืองออสเตรเลียเนาะพี่น้อง <laughs> อันนี้เพิ่นไปเที่ยวพี่น้องเพิ่นไปลูกหัวจิงโจ้
Yo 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 yo.
มาอีกแล้วหัวหน้าคนเนี้ย ผมมีอาหารให้ดอก คือคือคือ โอ้โหเรียบร้อยนาฬิกากู โอ้นาฬิกากู ผมซื้อมาแพงนะ ตามกูมาหรือเปล่าตามกูมาหรือเปล่า เดี๋ยวกินเดี๋ยวได้มันกินบ่ได้ตัวนะ โอ้ ใช่ ตัวเก่าเลยหัวหน้า มันจำได้ ไปเลยมาเมื่อกี้นี่เนี่ย เข้ามาใกล้หยัง
Yeah, you know what I mean? And then uh, this my friend, my manager, not telling because Fabi was bringing stuff for her. Like uh, she said, Fabi said, uh, I saw
อ่าแล้วครับพี่น้องคลิปนี้ก็ยาวมาพอสมควรขอ
park because she's close Fabi's house now, you know.
อนุญาตบาด คำโชว์คลิปลงสำ น
I saw her in the park and she told me that she was
ี้ ขอขอบมขอบเจอไอ้ชายหญิงอีกทีหนึ่งเออไอ้ชายหญิง
and you're not letting her to
คู่คนที่เฮามาเบิ่งอยู่ดี มีแห้งกินข้าวแซ่บนอนหลับ
That's what she said.
เด้อครับเด้อ
I said, I never said anything about
สุขภาพร่างกายแข็งแรงคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง
I you can ask anything about my friend, you know, that's not true.
ความเจ็บให้ ได้ความไข้มีเฮอมี
Why is she
หาเงินได้มันๆเด้อครับผ
that other stuff?
มแต่ด้วยก็ มีแค่
She's like, oh, you told
พรแหละมื้อนี้บ่ได้มีบ่หลายๆดอก
mad
<laughs> อวยพรเด้อพี่น้องคู่คนอยู่ดีมีแฮงครับผ
about
ม
I said, what is it?